ครับก็ตอนนี้มันอยู่ในช่วง getteraunt นะฮะ
ครับผม
ก็ได้เกริ่นทางรายการแล้วว่า
ช่วงต้นรายการว่าวันนี้
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่
เรียกว่ากวนบาทาที่สุดแล้วแหละวันนี้จัดมาเลย
เจ้าของร้าน
ใช่ผมเนี่ยเอ้ยเจ้าของร้านนี่ parnky
ครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวที่บอกเอาไว้มันเป็นก๋วยเตี๋ยว
บาดเจ็บอย่างงี้
เจ็ดสาวน้อย
หลอกลวงงี้
ไม่ล้ม เครื่องดื่มไม่จะเป็นลูกนกปามี่
ลูกนก สะดวก
สะดวก
วันน้ำเป็นตัวมีอารมณ์อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะแปลความหมายให้ว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรไป
เป็นยังไงเดี๋ยวเรา
ตามมาเลยไป
อะไรครับ ดิ
เหมือนอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้และฉันจำเป็นมากมาย
ครับก็ตอนนี้
ช่วง Get ไอ้ getteraunt เราแล้วตอนนี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เกสเราตอนนี้เราอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเราเชิญ
พูดคุยกันนิดนึงเฮีย
เราสักหน่อย เฮียไปไหนเฮีย
ไปแล้ว
เฮียไปแล้วผู้ชม
นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เรามาดูก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวเรามีอะไรบ้างซูมเข้ามาครับกล้องซูมเข้ามาเลย
เข้ามาเลยนะเข้ามาเลย
อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ทางร้านเนี่ยเขาเรียกว่าบะหมี่บาดเจ็บ หลายๆคนบอกเอ้ยบะหมี่บาดเจ็บคืออะไร
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้เฮียมาเฉลย
น้ำนี้น้ำเขียวเขาเรียกว่าสะดวกเพราะว่าอะไร
น้ำเขียว ทำไมถึงเรียกว่าสะดวก ลำไยน้ำลำไยทำไมถึงเรียกว่าลูกนก
บะหมี่น้ำตก ทำไมเขาเรียกว่าบะหมี่เจ็ดสาวน้อย
แล้วมีไม่เจ็ดสาวน้อยธรรมดา
เพิ่มหมูดิบ
เพิ่มหมูดิบด้วย
แต่ตอนนี้เฮียไปไหนแล้วครับ
เฮียไปไหนแล้วอันนี้ของ costume เรา
คือเราเป็นเส้นใหญ่
เส้นใหญ่หลอกลวงทำไมถึงเขาเรียกว่าเส้นใหญ่หลอกลวง
หลอกลวง อันนี้
ไม่ได้เรียกใหญ่ตุนเนาะ
ครับไม่ได้
ไม่ได้
แหมคุณก็ดักก่อนเลย ส่วนคุณ นี้น้ำนี้เรียกว่าปามี่นะฮะ
อ้าวทำไมเรียกปามี่วะ
เกิดต้องให้เฮียมาเฉลย
อ๋อ
แล้วตอนนี้เฮีย ไปไหนฮะ
ไอ้เฮีย
ตรงนู้นมองอะไรครับตรงนู้น ชาวบ้านกันครับ
กันนิดนึง
เฮียไปไหนวะ
ตัดไป
Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor.
ตอนนี้ครับเราอยู่แล้ว กับ เฮียเจ้าของร้านตอนนี้
อยู่นะครับเจ้าของร้านแล้วครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเฮีย
เฮียชื่ออะไรครับเฮียบ๊อบครับ
ชื่อเฮียบ๊อบ
เฮียบ๊อบ
เรียกว่าเฮียบ๊อบ
เฮียบ๊อบครับเฮียบ๊อบขายก๋วยเตี๋ยวที่กาล่ามา
กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ10-20 ปีแล้ว10-20 ปี
ครับผม
ทำไมเฮียถึงเลือกขายก๋วยเตี๋ยวเฮีย มันเป็นเลขของบ้าน
อ๋อ
พ่อต่อมา เฮียเอา
ก็แม่ขึ้นมาก็ ไม่รู้ เป็นมี
เลย
ร้านเฮียเนี่ยขึ้นชื่อว่าเรื่องเมนูอาหารเนี่ยว่าเป็นชื่อเมนูที่แบบแปลกมากเฮียลองบอกเมนูมา
เมนู
หมดเลยทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
บอกมาเฮีย
ของร้านเฮียมองกล้องแล้วเฮียดูเลยครับ
เฮียมันก็บอก
ก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่องไก่เย็นตาโฟเกี๊ยวน้ำหมูแดงผัดไทยข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าไก่ข้าวหมูตุ๋นข้าวแกงกระเทียมบะหมี่และหน้าหมูกรอบครับ
คือว่าเป็นเมนูที่
มันเป็นเมนูที่
ผมฟังข้าวหมูกรอบชัดอันเดียวครับผม
คอยรอบเดียว
มันเหนื่อย
โอเคแล้ว ผมอยากรู้ว่าทำไมเฮียถึงเรียกว่าบะหมี่บาดเจ็บ
บะหมี่โดนตัวอ๋อ
เจ็บตัว
เพราะบะหมี่โดนยำ
บะหมี่โดนยำ
แล้วอันนี้
นี่เหรอนี่ต้องไม่จริงใจแน่นอน
ทำไมครับผม
ตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ครับผม
แล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวนี่ผมเพิ่มหมูมันเป็นหมูดิบทำไมเป็นหมู
แดง
หมูมันแดงมันยังไม่สุก
ใช่ตอนนี้วันอะไร
วันนี้วัน
อังคาร
ก็ไม่สุกครับมันที่เครื่องดื่มดีกว่า
มาที่เหลือทำไมถึงเรียกว่า
ลูกนก
ลองฟังนิดนึง
แล้วอะไร
ลูกนกสุภาพรเป็นคน ร้องเพลงลำไยถูกต้องเรียกว่าลำไย
แล้วอันนี้ทำไมต้องเป็น
สะดวก
สะดวกเพราะว่าอะไร ไฟเขียว
วิ่งมาตลอด
อันนี้
อันนี้ที่เด็ดเลยอันนี้ที่เด็ดเลยเฮีย
ทำไมปามี่ล่ะครับ ชาดำชาดำแล้วเครื่องปรุงนี่เรียกว่าอะไรครับ
เมคอัพครับ
ทำไมเรียกเมคอัพครับ
ก็มาใส่หน้าก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ จะได้ก๋วยเตี๋ยว
เฮียว่างสักแป๊บนึงไหม
ทำไมครับ
ไปหลังร้านกับผมเฮีย
ไปหน้าร้านดีกว่าครับ
อะไรเอ้ยกินไปเกี่ยวอะไร
ครับก็
ก็ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แปลกแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในย่านนี้เลย
น้ำซุปนี่เคี่ยวกี่วันเนี่ย
เที่ยววันกว่า
เคี่ยวน้ำซุป แล้วเดี๋ยวอันนี้ผักแล้วเดี๋ยวผมไม่ผักทำไมต้องไม่ล้มทำไมต้องไม่ล้มครับ
คือถ้าเราผักจะล้มไง
อ๋อถ้าไม่ผักก็ไม่ล้ม แล้วถ้างอกครับถ้างอก
ถ้าไม่งอก
ใช่นะครับ
ถ้าสมมติว่าไม่งอกไม่งอก
ถ้าไม่งอกก็คือไม่เงย
ไม่งอกไม่
ครับก็
ยาไม่เป็น ร้านเราแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้ว ก็แต่ว่าลูกค้าจะเยอะช่วงไหนครับ
ก็ช่วงเที่ยงช่วงเย็นครับช่วงเที่ยงเราพนักงานช่วงเย็นก็ข้าวแกงนักเรียนมานั่งกิน
ร้านเฮียนี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ครับ
จันทร์
เปิดตั้งแต่เช้าถึง2 ทุ่ม
เช้าถึง2 ทุ่ม
เช้านี่กี่โมงครับเฮีย
ประมาณ7
7 โมงเช้านี่มาถึงแล้วเหรอครับ
มาถึงแล้วครับ
มาถึงร้านนี่เหรอครับ
เฮียมีเบอร์ติดต่อทางร้านไหมเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างให้
0814139499
ครับผม
ใครที่สนใจอยากจะ
มาจองไว้ที่นี่
มาจองโต๊ะมาอะไรโทรมาได้เลยเฮียจะรับจองไว้ไหม
ไม่รับครับ
นี่จะให้เบอร์ทำไมล่ะครับ
เผื่อติดต่อ
ครับมาติดต่อดูได้ครับไปสั่งของก่อน
อยู่สยามสแควร์ซอย 1ตรงสกาล่านี่เอง
ใกล้ๆครับแหล่งรวมวัยรุ่นอยู่แล้ว
มาบอกร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียบ๊อบ
รู้จักทุกคน
ไม่รู้สักคน คุณจะบ้าเหรอ
ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสกาล่า
ก๋วยเตี๋ยวสกาล่าขึ้นชื่อในเรื่อง ความกวน
เมนูแปลกๆพูดถึงความอร่อยก็มี
แปลกๆมีเหรอ
อยู่แล้วเฮียวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียบ๊อบมากครับ
ครับสละเวลามาแล้วมือนี้เฮียบ๊อบจะเลี้ยงเองหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ครับ
ครับผมวันนี้คนเยอะแล้วเดี๋ยวให้เฮียไปเลี้ยงลูกค้า
ขอบคุณเฮียบ๊อบมากครับ
เฮียอีกา ยังไม่คืนเลย
Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor.
อ่ะ
เอาน้องจิ๊กซอว์ป่ะครับ น้องเสื้อนปชจิ๊กซอว์ป่ะครับ
จิ๊กซอว์อะไร
จิ๊กซอว์ไปทำอะไรครับ ครับกินอะไรต่อหรือเปล่าครับ
เท่าไหร่เนี่ย
พี่ว่าประมาณเท่า
ไม่
ยังไม่ถึงไหร่ ไม่ยังไม่ถึงไหร่
อ่ะ
แล้วมีใครจะจิ๊กซอว์อีกไหมเป็นหวัดได้เลยนะ
ทำไมครับ
เป็นหวัดก็เอาไว้ทำอะไรครับ เป็นหวัดก็ต้อง
เห็นไม่สวยไงเป็นหวัด
ฮะ
อะไรเฮียเป็นหวัดอะไร
เป็นหวัดก็ต้องสั่งสิครับ
ก็ถือว่าดีครับเฮียมีมุกเด็ดๆอะไรนะที่
มีหลายอย่างครับ
อะไรบ้างเฮีย
เดี๋ยวรอก่อนครับ
อ๋อโอเคครับ
น้องตังตกครับน้อง
เอ้ยตังตกทำไมพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่นอบน้อมนะครับ
ครับ เฮีย
น้องคนนี้เขาจะ
ทำไม
ทำอะไรพี่ไหมครับ
ทำไมเฮีย
ใจ5 โมงน้องใจ5 โมง
ใจ5 โมงคือใจเย็น
ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจ5 โมงบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าเฮีย
ใจเที่ยงนะ
เฮียมีมุกอะไรอีกเยอะเฮีย
น้องเป็นตลกมาครับ
ทำไม
อย่าเล่นครับไม่ตลก
อ่ะ
จัดไป
เจอกันนอกร้าน
สั่งมาเหลือต่อยเอาหลังร้านไม่แคบดี
อ้าว
มีแล้วสรุปมีใครจะจิ๊กซอว์อะไรอีกไหมครับ
ตังเลยเก็บตัง
ไม่ครับ
ร้านจะเปิดตั้งแต่กี่โมง
อ๋อเฮียร้านพี่เปิดตั้งแต่7 โมงเช้า
อ๋อมันเปิดได้มา3 ทุ่มเลยครับ
3 ทุ่มยังเจอครับ
เนี่ยองค์มา4แล้ว
โอเคยังเจออยู่ครับ
เปิดรอบ4 ทุ่มยังเจออยู่ครับไม่นอนไม่มาครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
เฮียเก็บตังค์ลองหน่อยว่าเก็บตังค์ยังไงแต่ว่าการเก็บตังค์เนี่ยผมว่าได้ขึ้นชื่อมากการเก็บตังค์ยังไงเฮีย
เราต้องถามก่อนว่าเป็นตอนแรกเราต้องถามก่อนว่าจะเอาเป็นหมูเป็นกอง
เป็นหมูเป็นกองครับหมูเป็นกอง
เป็นกองไปแล้ว
เป็นกองเป็นกอง
เป็นกองนี้เราก็จะแยกเป็นชุดๆนะครับถ้าเป็นหมูเราก็จะรวมกันอย่างน้องเนี้ยเราก็จะแยกเป็นชุดๆครับน้องน้ำอะไรครับ
เปล่าเนี่ยอ้าว
ไม่เป็นไร
ชาดำบะหมี่
นี่อย่างชุดนี้ก็จะ4,200
4,200นี่ชาก๋วยเตี๋ยวชา4,200จะบ้าเหรอจะมากินยังไงล่ะ
ถ้าอย่างคนที่มีตะเกียบเนี้ยจะเป็นคนสังคังครับ
ทำไมครับสังคัง
เพราะเป็นคนพิเศษมากแล้วก็จะแพงขึ้นหน่อย น้องเป็นสังคังป่ะครับ
มันหยาบงานมันหยาบ
อ๋อยังไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานมันหยาบเฮียไอ้งั้นเดี๋ยวเราลองคือแบงค์ถ้าจ่ายต้องเป็นหมื่นเฮียหรือว่าไง
ต้องก็แล้วแต่เป็นเมนูไป
อ๋อ แล้วมีอะไรขึ้นชื่อ
ก็พี่ขึ้นชื่อสิครับ
โอเคเฮียบ๊อบขึ้นชื่อนะฮะ ก็ที่ชื่อบ๊อบก็ต้องขึ้นชื่อ
ครับ
ขอบคุณมากเฮีย
ถ้า special นี่ก็4,000จริงๆครับไม่ใช่เรื่องลวงใคร
เฮีย
ตึงหน้าตึงหน้าตึงหน้าตึง
มีตะเกียบนี้คนละ 4,000 ทั้งนั้นเลยครับ
หน้าตึงหน้าตึง
หน้าตึงเลยเฮียที่บอกเฮียตอนเก็บตังค์แล้วบอกตอนจะกลับไปต้องพูดอะไร
มันจะมีหลายแบบถ้าเราเริ่มตั้งแต่ beginner ก็ข้างหน้ามาเจอปืนใหม่
ปืนใหม่ ปืนใหม่
เจอกันใหม่ถูกต้อง
เจอกันใหม่ แล้วไงต่อ step หลัง
ถ้าเริ่มระดับ2 ก็
เราสองเป็นไง
หมอนเป็นรู
หมอนเป็นรูคืออะไรครับหมอนเป็นรู
ไม่รู้
เยอะหมอนเป็นรูเขาต้อง
เราก็อึ้งจริงครับ
เพราะว่าอะไรครับหมอนเป็นรูต้อง
หมอนเป็นรู เอาหมอนเป็นรูอะไรครับ
ต้อง อะไรครับเฮียต้องเฉลยเลย
ก็ต้องอุดหนุน
อุดหนุนเพราะหมอนเป็นรูต้องอุดหนุนนะฮะมีอะไรไหมเฮีย
พอแล้วครับ
ครับผม
จะหากินไม่ได้แล้ว
รางรถไฟรางรถไฟ
รางรถไฟอะไรอ่ะรางรถไฟอ่ะ
อ๋อข้างหน้ามันเจอใต้ทางรถไฟใหม่นี่มุกเก่ามาก
รางรถไฟอะไรครับรางรถไฟ
แต่รถไฟมีอะไรรองอยู่ครับ
ไม้ครับ
ไม้อะไรเขาเรียกไม้อะไร
ไม้หนุน
ไม่ใช่ครับไม้เขาเรียกไม้อะไร
ไม้อัด ไม้หมอน
ครับหมอนก็ไว้หนุนเหมือนกันครับ
ก็คือเป็นอุดหนุนไป ก็ถือว่าครับผมเป็นมุกที่ ผมจะเป็นผม ถ้าผมกินแล้วผมจะไม่มาอีก ครับผม
ไปดิ
ไปครับผม
ปิดไงอ่ะ
ผมมาอย่าง
ตอนนี้ก็
เรียกว่า
ไปแล้ว
มาแล้ว คุณคอสตูมครับเกิดอะไรขึ้นครับส่วนผมก็เรียกว่าไม่ได้กินอะไรเช้าก็ขอตัว
โหยมาเลยทีเดียว
แต่ก่อนไปพักเบรกกันนะครับเดี๋ยวไปดูกับรายการ
ไว้ลอยกระทง
รอคุณอยู่ ไปเจอกัน